เอาละครับมาดูลูกโทษที่จะโทษครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับลิเวอร์พูลพบเอฟเวอร์ตัน เป็นบิ๊กแมตช์เลยครับคู่นี้ครับประจำสัปดาห์เลยครับคนแรกของลิเวอร์พูลครับอยู่ที่บอลเลยครับ กัปตันเฮนโดครับจอร์แดนเฮนโดสัน จะเจอกับทางด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ เฮนโดขยับมาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับไปคนละทางครับพิกฟอร์ดจังหวะนี้ไม่เหลือครับเฮนโดสันเรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับคนแรกของลิเวอร์พูล มาดูทางฝั่งเอฟเวอร์ตันกันบ้างครับคนแรกของพวกเขาเป็นริชาร์ลิสันครับ เจอกับเอลิสันเบเกอร์ครับ ริชาร์ลิสันขยับไปทางซ้ายแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหจนเสาครับไม่ได้ครับโอ้โห โอ้โหคนแรกของเอเวอร์ตันพลาดครับริชาร์ลิสัน เอาละครับมาดูคนที่2ของลิเวอร์พูลครับโมซาลา ซาลาเจอกับพิกฟอร์ดครับ โมซาลาขยับไปทางขวาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับโอ้โห ไม่เข้าครับซาร่า เอาเลยครับ ไม่ยอมง่ายๆครับเอเวอร์ตัน คนที่2ครับเป็นฮาเมสโรดริเกสครับ ฮาเมสขยับมาจังหวะนี้ยึกหลอกนิดนึงโอ้โหหลอกหน้าเท้าได้เนียนกริบเลยครับ ฮาเมสโรดริเกสครับจังหวะนี้ คนที่3ของลิเวอร์พูลครับโรเบโตฟิมิโน บ๊อบบี้ฟีมิโนยิงลูกนี้โอ้โหไปคนละทางครับเรียบร้อยครับฟีมิโน คนที่3ของเอเวอร์ตันครับเป็นทางด้านโดมินิกคาเบิร์ตเลวิน โดมินิกคาเบิร์ตเลวินโอ้โหยัดตรงกลางเลยครับใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับจังหวะนี้ครับคาเบิร์ตเลวินครับ คนที่4ของลิเวอร์พูลครับเป็นทางด้าน จินนี่แวนาดุมครับ แวนาดุมย่องมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหตรงกลางครับแวนาดุม ไม่พลาดครับคนที่4ของลิเวอร์พูลครับขึ้นนำเป็น 3-2 อาเล็กอีเวลบี้ครับตีเสมอหรือเปล่าครับอีเวลบี้โอ้โหไปคนละทางเลยครับเลซอนเบเกอร์ เสมอกันอยู่ที่ 3-3 ครับคนที่5ของลิเวอร์พูลเป็นเทียโก้คอนตาร่า เทียโกขยับมาแล้วซัดจังหวะนี้ตรงกลางครับโอ้โหนิ่มๆครับตามสไตล์อยู่แล้วนะครับเทียโก้คอนตาร่าครับ แล้วคนต่อไปของเอเวอร์ตันไม่เข้าแพ้นะครับ ไม่เข้าแพ้ครับเป็นทางด้าน เดวิสครับ อยู่ที่เอลิสันเบเกอร์แล้วครับโอ้โหยังอยู่ครับเอเวอร์ตันยังไม่ยอมครับจังหวะนี้เอาเลยครับ เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับ คนที่ 6 ของลิเวอร์พูลครับเป็นซาดิโอมาเน่ครับ ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยครับพิกฟอร์ดขยับไปทางขวามาเน่ยิงลูกนี้ตรงกลางครับโอ้โห เอาเลยครับกดดันเอเวอร์ตันแล้วครับคนต่อไปไม่เข้าแพ้ครับเอเวอร์ตัน เป็นทางด้านอารัน ไม่เข้าแพ้นะครับอารันครับ อยู่ที่เอลิสันเบเกอร์อีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่พลาดครับอารันจังหวะนี้ครับเรียบร้อย คนที่ 7 ของลิเวอร์พูลครับอันโดโรโบสัน ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยครับโรโบสันโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหอันโดโรโบสันยิงไม่เข้าครับเอาเลยครับคนต่อไปของเอเวอร์ตันยิงเข้าชนะเลยนะครับ ปิดเกมได้หรือไม่ครับดูกูเล่โอ้โห เซฟได้ครับลิซอนเบเกอร์เอาแล้วครับไม่ยอมง่ายๆครับหงแดง คนที่ 8 ครับอเล็กซานเดอร์อาโน เทนอเล็กซานเดอร์อาโนขยับมาแล้วโอ้โหยิงนิ่มๆเลยครับจังหวะนี้ แล้วคนต่อไปของเอเวอร์ตันไม่เข้าแพ้นะครับเป็นทางด้านโฮเกตครับ เข้าเพื่อสู้ต่อครับโฮเกต ยังอยู่หรือไม่ครับโฮเกตจ้องที่บอลแล้วสาดลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับเอเวอร์ตันยังไม่ยอม เอาละครับเอาละครับเอาละครับ มาดูคนที่ 9 ของลิเวอร์พูลครับสกอร์6-6นะครับเป็นทางด้านฟาบินโยครับ ฟาบินโยขยับมาแล้วจริงโอ้โหตรงกลางครับฟาบินโยเอาละครับกดดันคนต่อไปของเอเวอร์ตันแล้วครับ ไม่เข้าแพ้นะครับเป็นทางด้านเบนกอดฟรี ไม่เข้าแพ้นะครับ เบนกอดฟรีขยับมาแล้วโอ้โหปัดได้ครับลิเวอร์พูล super save ของเอลิสันเบเกอร์ครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลเอาชนะไปครับ โอ้โหสุดมันจริงๆครับใครว่ามัน mini heart มาเลยครับจังหวะนี้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจ Redfox ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับตอนนี้ยังพากย์บอลไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากยังไม่หายเจ็บคอเด้อ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมทำในสิ่งที่ทุกคนรักนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ